ขู่อีกแล้วขู่อีกแล้ว ขู่อีกแล้ว ว้าย คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยว้าย ว้าย โหด โหดมาก โอ้ย นี่นำทัพเลยนำทัพต่อยพ่อเลยเหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยบุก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 เว้ยถอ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 ย หลงสบายเลยหลงโอ้ย พี่หลงกับพี่งวงสบายเลยเนาะ โอ้ย บุกบุกบุกถอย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 โอ้ย โอ้ย โอ้ยดูอีดีครับพี่น้องพูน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  โอ้ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมดุมากดุมาก ดุมากดุมากดุมาก ดุมากดุมากไหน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  โอ้ โอ้ดุอีดีครับ พี่ขาวดุมากเลยโอ้ยขอไปหน่อยสิ โอ้ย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  โอ้ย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